ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กับช่อง wat Gamer นะครับ วันนี้นะครับ ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นวันที่ 21 แล้วนะครับผมเพิ่งลงคลิปใหม่ไปนะ แล้วผมก็มาอัดต่อเลยนะครับ ทุกคน ก็เหมือนเดิมนะครับ ล็อกอินทุกวันทุกวันจะรับฟรีตรงนี้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้ 4 ตัวหลักตรงนี้เลยนะครับ มีสิทธิ์ที่จะออกนะ แล้วก็อัญมณียังมีขายเช่นเดิม อีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นหมีก่อสร้างกระโดดและหมีทำลายล้างนะครับ วิธีการตามหานะ เราต้องหา A นะครับ หา A หมีนินจานะครับ 3 ใบ หา A หมีเต้นนะครับ 2 ใบนะ A บวกนะ เพื่อแลกเป็น S นะครับ เป็น S หมีสุขสันต์นะครับ เรามีแหวนป้องกันเบ็ดเสร็จนะครับ ให้เลหลางมีเจ็ตแพดโล่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสามารถตามหาได้นะครับสำหรับเจ็ตแพดโล่ตรงนี้ ยังมีคนใช้อยู่นะ แล้วก็หมีทำลายล้างนะครับ นี่เดี๋ยวไปอ่าน skill ให้ฟังนะครับ ต้องเก็บทั้งหมด 4 ชิ้นนะ แต่ถ้าเป็นเจ็ต3 ชิ้นครับ แหวน 2 ชิ้น แล้วส่วนนี้เป็น skin นะครับ จากรูปร่างเดิมเป็นแบบนี้ เปลี่ยน skin มาเป็นแบบนี้นะครับ เท่อยู่นะ จากธรรมดาเป็นแบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับ สีทอง สีทอง แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมคิดว่าสีขาวก็ดูสะอาดสะอ้านแล้วนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยสวยอยู่นะครับ จากสีดำเป็นสีส้มเนี่ยนะครับมันดูสวยอยู่ ประมาณนี้นะครับ ในการสุ่มนะครับ เราต้องหาสุ่มแบบนี้สุ่มแบบทั่วไปนี่แหละ แล้วก็มีอันนี้มาขายนะครับ คือได้ S ชัวร์ๆเลย 1 ใบถึง 4 ใบนะ เอ้ยไม่ใช่ได้ S ได้ A บวกนะครับ ขอโทษนะครับ ได้ A บวก1ถึง4ใบนะ ชัวร์ๆเลยนะครับ ในราคา 69 บาท แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้แค่ 1 ใบนะ เพราะว่า 4 ใบ 2 ใบอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยนะครับแต่ร้านค้าสามารถมาซื้อตั๋วได้ 1 ครั้งนะ แล้วก็แพ็คพิเศษมีตรงนี้นะครับ เติม 69 บาทเพื่อเปลี่ยนนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นซูเปอร์นะนี่เติม 69 บาทนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็มีการันตี S ตรงนี้นะครับ S 1 ใบในราคา 349 บาทนะครับ โอเคเขาขายไม่เยอะนะสำหรับจี้อันนี้เขาขายให้ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันดีกว่านะครับ เรื่องความสามารถนะครับ เอาเป็นว่าผมจะดูให้ก่อนเลยว่าบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มไหมนะครับ 10 60 10 75 นะครับ อันนี้ล่ะ 60 10 75 ก็คือ 69 บาทตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนแค่สีอย่างเดียว ผมคิดว่ารู้สึกว่า GM จะเอาตังค์มากเกินไปหรือเปล่านะครับ
รู้สึกว่า GM จะเอาตังค์มากเกินไปหรือเปล่านะครับ
<laughs> คือเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียวก็ไม่น่าจะแพงถึง 69 บาทขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเขาขาย 69 บาทเลย ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับนะครับ คือก็เข้าใจอะครับว่า Limited A Edition อะไรเนี่ยนะแต่ว่าก็แล้วแต่คนนะถ้ามีตังค์แล้วก็อยากจะเปลี่ยนจริงๆก็ได้ครับไม่ว่าอะไรแต่สำหรับผมผมคิดว่าแพงเกินไปนะครับ แค่เปลี่ยนสีนะ ก็แล้วแต่นะแฟชั่นมา ดูเรื่องความสามารถนะเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 60% ฝากไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับเมื่อไม่แสดงผลบวก 10% นะครับ เมื่อทอยเต๋านะครับ ผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 75% ทำลายเมืองของฝ่ายตรงข้ามที่เดินผ่านหรือยกเลิกทาสีนะครับ ผมคิดว่าความสามารถหลักๆของจี้นี้ก็คือการเตะนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะผลักเรียกว่าผลักนะครับไม่ได้เตะมันเหมือนเรามีหมัดในตัวนี่แหละแต่ว่าหมัดอ่ะมันสามารถถอยหน้าถอยหลังได้ถูกไหมอันเนี้ยมันเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับแต่ว่ามันบวกความสามารถมาเป็นความสามารถในการเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับ เดินผ่านพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามถามว่า มีประโยชน์ไหมกับการทำลายผมคิดว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าเขาบอกว่าหรือยกเลิกทาสี ไอยกเลิกทาสีนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตัวละคร ทาสีหรือว่าจี้ระบายสีนี่ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นโดนระบายสีหรืออะไรนะครับค่อนข้างเยอะเลยถ้าเรามีจี้นี้ ก็ดีนะครับผมว่าคิดว่าดีนะยิ่งเราถ้าเราเล่นตัวที่สามารถเดินถอยหลังได้อยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องใส่จี้อ่ะ ผมคิดว่ามันก็จะคอมโบเข้าไปอีกนะครับคือเดินถอยหลังมาเพื่อระบายคืนทุกเมืองอะไรประมาณเนี้ยยกเลิกระบายสีอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ อันนี้เป็นหมีกระโดดนะครับหมีกระโดดก็สร้าง3อาคารนะครับโอกาส 45% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าโอกาส 50% ย้ายภายในแถวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นความสามารถแปลนยานเลยนะครับแต่ว่า เป็นแปลนยานสีทองเลยนะแปลนยานปกติเนี่ยมัน40นะครับแปลนยานสีทองมัน45นะครับฟังไว้ก่อนนะครับแปลนยานสีทอง45แปลนยาน dark 50% นะครับแปลนยาน dark นี่คือดีที่สุดนะตอนนี้ ส่วนอันนี้นะครับเป็นแปลนยานสีทองเลยแล้วก็เปลี่ยนจากความสามารถเมืองแพงนะเปลี่ยนจากเมืองแพงคูณ4คูณ8เอ้ยคูณ2คูณ4คูณ8นะครับเปลี่ยนมาเป็น เพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าและโอกาสนะครับ 50% ย้ายในแถว ก็คือเปลี่ยนจากเมืองเอาง่ายๆคือเมืองแพงไม่เหมือนเมื่อก่อนเมืองแพงไม่เหมือนอันเก่าแต่ว่าสามารถย้ายในแถวได้ ตรงนี้นะครับก็ลองไปคิดตัดสินใจดู แต่ส่วนตัวนะครับยุนลังมันต้องใช้เมืองแพงเนาะแล้วก็อันนี้ผมมีอุปกรณ์ dark อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแลกมาได้ใช้แน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีแปลนยานนะแล้วก็เป็นตัวที่แบบไม่มีเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าไอ้แปลนนี้ก็ดีเหมือนกัน ปกติผมใส่ อีโวหนูเอื้อยเป็นยังไงนะผมไม่ได้อัพด้วยผมไม่ได้อัพเป็น30ด้วย คือไม่ได้เล่นเลยอะครับ ก็นั้นก็ผลักไปข้างหน้าเนาะแล้วก็ยกเลิกระบายสี อันนี้มี skill อะไรบ้างอะ เมื่อตกพื้นที่นะครับย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะ นี่คือ โอเคอันนี้มีย้ายอยู่แล้วนะครับ มีย้ายอยู่แล้วนะตรงนี้ นั่นแหละครับ ผมคิดว่านะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่ตรงนี้นะ แต่ถ้าใคร คิดว่าเอ้ยมันน่าจะได้ใช้นะฟังจากที่ผมพูดว่าเอ้ยมันสามารถ combo อะไรได้นะครับ คือคิดว่าเอ้ยอนาคตมันอาจจะมีตัวที่แบบเคลื่อนย้ายได้แล้วก็เราได้ใช้ความสามารถของมันนะก็แลกมาได้นะครับแต่สำหรับตัวผมคิดว่า ยังไม่แลกดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเปิดเซิร์ฟมาใหม่อาจจะมีของใหม่ดีๆเข้ามาก็ได้นะครับเก็บเพชรไว้นะครับทุกคนไว้ทำพร้อมกันส่วน jetpack โลนี่ยังทำได้อยู่นะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะส่วนตัวผมไม่ทำนะครับในอีเวนต์นี้ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง wat Gamer ด้วยนะ wat Gamer ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ทุกคนได้ดูตลอดเลยนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจบคลิปนะครับสวัสดีครับทุกคน